สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาชาแนล โดยแม่นุชสะใภ้ไวกิ้งค่ะ มื้อนี้แม่นุชไปร้านเอเชียนช็อปมาจ้า นี่ เวลาไปร้านเอเชียนช็อป ไปร้านไทย หรือว่าไปร้านอีหยังก็ตามในนอร์เวย์เนาะจ้ะ ถ้าบ่ได้เอาถุงผ้าไป เขาก็จะเก็บค่าถุงประมาณ 2 โครนเนาะ หรือว่า 7 บาทจ้ะ เวลาแม่นุชไปร้าน นี่จ้ะ มื้อนี้แม่นุชไปร้านเอเชียนช็อป ไปร้านที่มีเจ้าของเป็นคนไทยมาจ้ะ ในเมืองเนาะ เดี๋ยวกะคือเก่านั่นล่ะ แม่นุชก็จะมาเปิดถุงมารีวิวให้เบิ่งว่าแม่นุชได้อีหยังมาแน่เนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งกันจ้า จ้า ทีนี้แม่นุชก็พร้อมแล้วที่จะรีวิวให้เบิ่งเนาะจ้ะ ว่าที่แม่นุชไปร้านเอเชียนช็อปหรือว่าร้านไทยมา ร้านนี้มีเจ้าของเป็นคนไทย แม่นุชก็จะรีวิวให้เบิ่งว่าแม่นุชได้อีหยังมาแน่เนาะจ้ะ แม่นุชก็จะบอกเป็นเงินสกุลโครเนอร์ Norwegian โครเนอร์ แล้วก็เงินไทยบาทเนาะจ้ะ แล้วก็จะบอกว่าสินค้าชนิดนี้มาจากประเทศใดเนาะจ้า แม่นุชก็จะใส่อัตราแลกเปลี่ยนที่ 3.5 เนาะจ้ะ อัตรากลางๆ เพราะว่าบางเทื่อเงินมันก็ขึ้นไป 3.6 3.7 หรือว่าบางเทื่อมันก็ลงมา 3.4 ประมาณนี้เนาะ แม่นุชก็จะใส่เรทค่ากลางๆ เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยจ้าว่าแม่นุชได้อีหยังมาแน่มื้อนี้ แม่นุชได้นี่จ้า ได้มะม่วงสุกจ้ะ แม่นุชบ่ฮู้ว่าอันนี้น้ำดอกไม้หรืออีหยังเนาะ ได้มาหน่วยหนึ่ง แม่นุชจะเฮ็ดข้าวเหนียวมะม่วงจ้า สำหรับมะม่วงลูกนี้นะคะ มะม่วงหน่วยนี้อยู่ที่ราคา 73 โครนคูณ 3.5 255 บาท 50 สตางค์จ้า นี่มะม่วงหน่วยนี้ แม่นุชว่าบ่ฮู้ว่าพันธุ์อีหยัง อันนี้เขาสั่งเป็นกิโล แต่เขาบ่ได้บอกมาว่าน้ำหนักมันเท่าใดเนาะจ้ะ ต่อมาแม่นุชได้ขี้เหล็กจ้า อยากกินแกงขี้เหล็ก ขี้เหล็กมาจากไทยจ้ะ ขนาด 200 กรัม ราคา 49 โครนจ้ะ 171 บาท 50 สตางค์เนาะ แม่นุชจะกินแกงขี้เหล็ก จะแกงแบบบ้านเฮา ใส่น้ำใบยะนาง ใส่หยังประมาณจั่งซี้ล่ะจ้ะ ต่อไป อันเห็ดแห้งจ้ะ เป็นเห็ดหอมแห้ง เห็ดหอม เห็ดชิทาเกะเนาะ เห็ดหอมแห้งขนาด 100 กรัมจ้า เขาบ่ได้บอกว่ามาจากประเทศใด นอกจากเขาบอกแค่บริษัทที่นำเข้ามาก็คือเอเชียนฟู้ด อันร้านที่แม่นุชไปซื้อนี่ล่ะ ที่เขา import เข้ามา แต่เขาบ่ได้บอกว่าเป็น product มาจากประเทศใดเนาะจ้ะ เห็ดหอม 100 กรัม ราคา 49 โครนจ้ะ หรือว่า 171 บาท 50 สตางค์จ้า เห็ดหอมห่อนี้เนาะ แม่นุชจะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะ เลยต้องมีเห็ดหอมมาตุนร่วมกับไก่จ้ะ ต่อมาแม่นุชได้ จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ต้องมีนี่จ้ะ เส้นหมี่ไวไว เส้นหมี่ไวไว ขนาด 500 กรัมเนาะจ้ะ ราคา 29 โครน 101 บาท 50 สตางค์ มีไวไวก็เป็นของไทยแน่นอนอยู่แล้วล่ะเนาะจ้ะ มีไวไว แล้วก็มาที่กระเทียมดองจ้า เอาไว้เฮ็ดยำ เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่ เบิดพอดี แม่นุชได้กระเทียมดองขนาด รวมทั้งน้ำ รวมทั้งเนื้อ กระเทียมดอง 454 กรัม ราคา 39 โครน คูณ 3.5 บาท เท่ากับ 136.50 บาทจ้า กระเทียมดองผ่านไป กระเทียมดองมาจากไสละกระเทียมดอง กระเทียมดองก็เป็นของไทยจ้า Product of Thailand นะคะ ต่อมา มาที่พริกแกงพะแนงเบิด แม่นุชได้พริกแกงอร่อยดี พริกแกงของไทยเฮานั่นล่ะจ้ะ ขนาด 400 กรัม 32 โครน หรือว่า 112 บาทจ้า พริกแกงเนาะ ต่อมาแม่นุชได้อีหยังอีก แม่นุชได้พริกแดง ของเก่าก็ยังเหลืออยู่จ้ะ แต่แม่นุชไปละกะ ไหนๆ แม่นุชก็ซื้อมา พริกแดงขนาด 80 กรัมเนาะจ้ะ อันนี้มาจากประเทศใดล่ะนี่ หมากพริก พริกแดงเป็นของกัมพูชาเนาะจ้ะ พริกแดง พริกสด ช่วงนี้แม่นุชแทบจะบ่เคยเห็นพริกที่มาจากไทยเฮาเลยเนาะจ้ะ มาแต่กัมพูชา พริกขนาด 80 กรัม ราคา 25 โครน หรือว่า 87.50 บาท สำหรับ 80 กรัม ก็กิโลละ 1,000 กว่าบาทเลยจ้ะ หมากพริกเนาะ ต่อมาหมากพริกผ่านไป แม่นุชได้อีหยังอีก พริกผ่านไป แม่นุชได้ขมิ้น ขมิ้นกะเบิดจ้ะ นี่ ขมิ้นเอามาไว้เฮ็ดแกง แกงส้ม แกงเหลือง แกงไต น้ำยา อีหยังก็ว่าไปเนาะ ขมิ้น 80 กรัมนะคะ ขมิ้นนี่เป็น product มาจากไส มาจากไทยคือกันจ้า ขมิ้นขนาด 80 กรัม ราคาแพ็คละ 18 โครนเนาะจ้ะ คิดเป็นเงินไทยบาทก็ 63 บาทจ้ะ สำหรับขมิ้น 80 กรัมเนาะ บ่พอขีดซ้ำแหม ต่อมาจ้า ต่อมา ต่อมา แม่นุชได้หน่อไม้ดอง อยากกินอัน แม่นุชจะเฮ็ดแกง แกงเหลืองอันปลาซาบะหน่อไม้ดองเนาะจ้ะ แม่นุชซื้อหน่อไม้ดองมาสองห่อ หน่อไม้ดองขนาด 300 กรัมเนาะจ้ะ ราคา 22 โครนจ้ะ หรือว่า 77 บาทเนาะ สำหรับหน่อไม้ดองหนึ่งห่อ แม่นุชก็ได้มาสองห่อจ้า ต่อมา จะเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไก่ มีถั่วงอกมานำจ้ะ ถั่วงอกขนาด 220 กรัมเนาะ ถั่วงอกอันนี้เฮ็ดในนอร์เวย์จ้า เฮ็ดอยู่ออสโลเนาะ เมืองหลวงของประเทศนอร์เวย์จ้ะ ถั่วงอก 220 กรัม ราคา 29 โครน หรือว่า 101 บาท 50 สตางค์จ้า สำหรับถั่วงอกห่อนี้เนาะ ถั่วงอกผ่านไปนะคะ แม่นุชได้ผักกะแยงมานำจ้า มื้อนี้มันก็ได้ฮอดผักกะแยง ซื้อขมิ้นมาละ แม่นุชจะอันเฮ็ดอันปลาซาบะต้ม อันต้มแบบบ้านเฮา ต้มผักกะแยงแหมจ้ะ แต่ว่าเพิ่มขมิ้นไป จักเป็นสูตรอีหยังดอก แม่นุชจะต้มปลาซาบะใส่ผักกะแยง ผักกะแยงขนาด 80 กรัม ผักกะแยงมาจากไทยเฮาคือกันจ้ะ ผักกะแยงห่อนี่ราคา 22 โครน หรือว่า 77 บาทเนาะจ้ะ ได้อีก เหลืออย่างสุดท้ายละจ้ะ บ่แม่นสุดท้ายติล่ะ แม่นุชมีไส้หมูมานำ อันนี้จ้า ผักชีหอมเนาะ ผักชีหอมขนาด 80 กรัม ราคา 25 โครน หรือว่า 87 บาท 50 สตางค์เนาะจ้ะ ผักชีหอมมาจากไส มาจากไทยคือกันจ้า ผักชีหอม อันนี้ก็มาจากไทยเนาะ เดี๋ยวเหลืออีกอย่างหนึ่งจ้ะ อันนี้ แต่ว่าอันนี้เป็นของหมู่เพิ่นฝากซื้อเนาะจ้ะ เป็นไส้หมู ไส้หมูหนึ่งแพ็ค เดี๋ยวแม่นุชเอา แม่นุชมาละกะ มันแช่แข็งมา แม่นุชเอาไปไว้ในตู้แช่ เดี๋ยวแม่นุชไปเอามาให้เบิ่งเนาะจ้ะ มาแล้วจ้า นี่ อันนี้เป็นไส้หมู ไส้หมูหนักเท่าใดล่ะนี่ ไส้หมู 900 กรัมจ้า ไส้หมู 900 กรัม ราคา 170 โครน คิดเป็นเงินบาทก็ 595 บาทจ้ะ สำหรับไส้หมูห่อนี้ ไส้หมูมาจากไส แม่นุชหาบ่เห็น ไส้หมู มาจากประเทศใดล่ะ แม่นุชหาบ่เห็นน่ะ เป็นภาษาอิหยังก็บ่ฮู้ อ่านบ่ออก อ๋อ ไส้หมูมาจากสเปนจ้ะ เห็นละ ไส้หมูมาจากสเปน 900 กรัม 170 โครน คูณ 3.5 ก็ 595 บาทสำหรับอันนี้ แต่ว่าอันนี้นะเป็นหมู่ของแม่นุชเพิ่นฝากซื้อ คนที่เฮ็ดงานอยู่โรงเรียนอนุบาลนะจ๊ะ ที่เอาปงเอาปูมาฝากแม่นุชอะเนาะ มื้อนี้แม่นุชเบิดไป มื้อนี้แม่นุชเบิดไปทั้งสิ้น 647 โครนจ้ะ แม่นุชเอาถุงผ้าไปเองก็เลยบ่ต้องจ่ายค่าถุงพลาสติก 2 โครนเนาะ แม่นุชเบิดไป 647 โครน คูณ 3.5 คิดเป็นเงินไทยบาทก็ 2,264.50 บาทจ้า 2,264 บาท 50 สตางค์ อันหักของหมู่แม่นุชไป หักไส้หมูไป 595 ก็เท่ากับว่าของแม่นุชเองล้วนๆ เบิดไป 1,669 บาท 50 สตางค์จ้า สำหรับอันอัตราภาษีมูลค่าเพิ่มอาหาร อาหารก็จะเป็น 15% เนาะจ้ะ ภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่ที่ 52.50 บาท แต่ส่วนเป็นอาหารเนี่ย 15% แต่ถ้าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยอย่างอื่นเนี่ย จะภาษีมูลค่าเพิ่มจะอยู่ที่ 25% เนาะจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ที่แม่นุชได้มาทั้งเบิดมื้อนี้เนาะ แม่นุชก็เอามารีวิวให้เบิ่ง กะ มันก็แพงอยู่จ้ะแต่ว่าจั่งใดมันก็ต้องกินมันขาดบ่ได้เนาะสำหรับแม่นุชแม่นุชก็โชคดีที่ว่าสามีนางบ่ห้ามเรื่องกินอาหารไทยเนาะก็จัดไปตามสะดวกของเธอแต่ว่าก็คือบอกนั่นล่ะนางขอแค่ขอเดียวคือ อย่ามาบังคับฉันกินพะนะจ้ะ <laughs> โอเคจ้าวันนี้แม่นุชก็ล่ำลาไปพร้อมกับเดี๋ยวแม่นุชถ่ายให้เบิ่งว่าแม่นุชได้อีหยังมาแน่เนาะจ้ะโอเคก่อนจากไปแม่นุชก็ฝากไว้แล้วกันนะคะสำหรับช่องคุณแม่ขาชาแนลจ้า เขามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ไว้เดี๋ยวแม่นุชไปหานะจ้าวันนี้แม่นุชไปละค่ะ บายค่ะ บาย